นี่ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวการ์ดแรร์ของลิซ่านะคะ จากอัลบั้ม Lalisa นะคะ เป็นซิงเกิลอัลบั้มของลิซ่าเองนะคะ อันนี้จะเป็นการ์ดแรร์ หนึ่งในสี่แบบจากเวอร์ชั่นทั้งสองเวอร์ชันนะคะ อันนี้จะเป็น Black version นะคะ นี่เป็น Gold version นะคะ เราจะมาดูว่าเราได้อะไรบ้างนะคะในในสองเวอร์ชันนี้ มาดู Gold version ก่อนดีกว่า เออจริงๆแล้วอ่ะเราอยากรู้มากเลยว่าคือเอ่อการ์ดแรร์มันมีทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ คือมันมีจำนวนทั้งหมดกี่ใบอ่ะ ใครพอจะรู้บ้าง คืออยากรู้มากๆเลย คือจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันเป็นการ์ดแรร์คือเป็นการ์ดที่หายากใช่ไหมคะ คือมันไม่ได้อยู่ในทุกกล่องทุกอัลบั้มที่แบบว่าเราซื้อไป แต่ว่า แต่ว่าคือเราก็เห็นว่ามันก็ ก็มีได้หลายคนเหมือนกันนะคะ มีหลายๆคนที่ได้ไปเหมือนกันนะคะ แต่เราไม่รู้ว่ามันมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะว่าอย่าง วาย จี อ่ะเขาก็ไม่ได้ผลิตออกมาแล้ว ไม่ได้ผลิตอัลบั้มลิซ่าออกมาแล้ว ก็คือเท่ากับว่าที่ปล่อยออกมาทั้งหมดก็คือหมดแล้วหมดเลยอ่ะ เราก็เลยคิดว่าการ์ดแรร์อันนี้มันจะเป็นอะไรที่หายากมากๆเลย เอ่อ ลอง ลองมาจากตั๋วทอง ตั๋วทองที่มีแค่ห้าสิบใบ คือคนทั่วโลกอ่ะ ก็จะได้อยู่แค่ห้าสิบคน ที่ได้ตั๋วทองนั้น คือเหมือนแบบรางวัลที่หนึ่งเลยอ่ะ อืม ก็คือคนที่ได้ตั๋วทองไปก็จะได้ เอ่อ เสื้อ hoodie ของที่ลิซ่าทำเองใช่ไหมคะ ที่เป็นแบบเสื้อมัดย้อมอะไรอย่างเงี้ย เออ ดีใจด้วยน้องกับคนที่แบบได้ไป อ่ะ เรามาดูเข้าเรื่องกันดีกว่า เรามาดูอันนี้กันเนาะ Gold version เนี่ย อันนี้จะเป็นอันแรกที่เราได้มานะ นี่เป็นรูปนี้ เป็นรูปนี้ เท่มาก คือชุดนี้เท่มากเลยนะ ชุดเนี้ย เท่จริงๆ ลองดูดีๆ เป็นลุคที่แบบ ลุคทอมบอย ทอมบอยหน่อย ห้าวๆ ก็จะมี ก็จะเป็นการ์ดแรกก็จะเป็นตัว L สีทองนะคะ แบบนี้ ถ้าเป็นการ์ดธรรมดาจะไม่มีตัว L อยู่ ไม่มี ไม่มีตัว L อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็น Black version นะคะ มาดู นี่ โอ้ สวยมาก คืออยากบอกว่าชอบมากเลยการ์ดใบเนี้ย คือชอบภาพนี้มาก ส่วนตัวเลยคือชอบภาพนี้จริงๆ เพราะว่าคือลิซ่าน่ารักมากอะ คือแล้วเปีย เปียลิซ่าน่ารักมาก ก็คือแต่งแบบ คือหน้าผมคือได้ชุดได้อะไรได้หมดเลย แล้วภาพที่ถ่ายออกมาเป็นแบบ เหมือน portrait อะไรอย่างเงี้ย คือแบบน่ารักสวย สวยเลย เราก็เลยชอบภาพนี้มากเลย คือเห็นแล้วโดนใจเลยภาพนี้ อ่านะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ จะเป็นสองใบนะคะ นี่จาก Gold version นี่จาก Black version นะคะ หนึ่งในสี่แบบนะคะ เราได้มาแล้วสองแบบ แล้วก็จะเหลืออีกหกแบบ เราคิดว่าเราจะตามล่านะคะ <laughs> เราคิดว่าเราจะตามล่า แต่ไม่รู้ว่าจะล่าได้ทั้งหมดหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกัน คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดติดตามด้วยนะ